ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวนปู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 นเล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการ Fun น้ำนมปูนปูน
ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนคุ้งขัง
พอละคังข้างฝา
งองูใจกล้า จอจานชายดี ชอฉิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามที
ชอเชอโคกันยอหญิงโสภาดอดาดาสวมพัน ตอประตักหุนหัน
พอทานเข้ามาลอง
พ่อมันโทนาขาวพอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเน้นไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์
ต่อเต่าหลังตรง
ทอถุงแบกขนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับถม
ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ผอฝาทนทานพอพานวางตั้ง
พอฟ้าสะอาดจัง
พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ลาว
วอแวะลงยา ตอซาลาเงียบเหงา ตอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้า
ดอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เรา รู้จัก สระเอีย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  สระเอี ย เจอแม่เกิล มีเสียงวอ เป็นตัวสะกด มาสะกดด้วยกัน ทอ เอีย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 วอ
เที่ยว
เที่ยว ไม้เอก
เที่ยว
เที่ยว ดอ เอีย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 วอ
เดียว
เดียว ขอ เอีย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 วอ
เขียว
เขียว ชอ เอีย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 วอ
เชียว
เชียว ไม้เอก
เชี่ยว
เชี่ยว ซอ เอีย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 วอ
เสียว
เสียว ทีนี้ก็มารวมให้เป็นเรื่องราวเลยค่ะ ท่องเที่ยว คนเดียว นั่งแพสีเขียว เจอน้ำไหลเชี่ยว เสียวตกจากแพ สระเอียยังสะกดได้อีกเยอะ ลองสะกดดูนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอค่ะ กอ รอ เอีย งอ เกลียง ไม้โท เกลี้ยง
ทุกคนนี่ครับ ข้าวผัด สูตรประจำครอบครัวกระต่าย กินให้อร่อยนะครับ ครับ
ค่ะ โอ้โห แครอทหวานกรอบมากเลย
แน่นอนอยู่แล้วแครอทจากสวนกระต่ายปลูกด้วยความรักทุกหัว
ข้าวก็หอมนุ่มนิ่มจังเลยค่ะ
อันนี้คุณแม่กระต่ายไปซื้อจากตลาดเลือกอย่างดี ข้าวออร์แกนิก ไร้สารพิษ
อร่อยจริงๆ
หมดแล้ว อิ่มอร่อยไหมทุกคน ของกระต่าย เกลี้ยง
ของเราก็เกลี้ยง
แม่กระต่ายต้องดีใจแน่ๆเลย แล้วน้องนุ่มนิ่มล่ะครับ
ของหนูก็หมดค่ะ
ไม่เกลี้ยง
ไม่เกลี้ยง
เกลี้ยงคือ หมดไม่มีเหลือ ถ้าน้ำหมดเกลี้ยงจากโลกนี้ไป สัตว์ก็จะไม่มีน้ำกิน เกลี้ยงที่ดีคือ กินข้าวหมดเกลี้ยง เพราะสงสารชาวนากว่าจะได้ข้าวมา ชาวนาต้องทำงานอย่างเหนื่อยนะครับ
ไปเตะฟุตบอลมา ตัวเลอะก็เลยไปอาบน้ำตัวสะอาดเกลี้ยงเลยครับ
เกลี้ยงคือหมดเลยค่ะ เวลาหนูเขียนผิดหนูก็จะลบ ให้เกลี้ยงเลยค่ะ แล้วหนูก็จะเขียนใหม่ค่ะ
แปรงฟันก็ต้องแปรงให้เกลี้ยงครับ อาบน้ำก็ต้องถูขี้ไคลให้เกลี้ยงครับคินเล่นรถคินก็เก็บของเล่นเกลี้ยงเลย ถ้าคินเล่นของเล่นและคินไม่เก็บเกลี้ยงคินจะโดนแม่ดุ
รู้ไหมรู้ไหมว่าข้าวในจาน อาหารต่างๆกว่าจะได้มา ผ่านชาวไร่ชาวนาแม่ค้าแม่ครัว คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำให้ เราต้องกิน กิน กิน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  ให้หมดเกลี้ยง รู้ไหมรู้ไหมกินหมดดียังไงทำให้เรามีแรง มีพลัง ไม่สร้างขยะเปียกไม่เน่าเหม็นดีจัง กินหมดเพื่อเราและเพื่อโลก เราต้องกิน กิน กิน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  ให้หมดเกลี้ยง
หนูชอบข้าวผัดสูตรประจำตระกูลของพี่ว่องไวนะคะ แต่ว่า อะไรที่เป็นสีเขียว นิ่มไม่อยากกินเท่าไหร่ ไม่เขี่ยออก
ไม่ลองไม่รู้นะครับ กินรวมๆกันรสชาติมันก็เข้ากันดีออก
อีก2-3คำเองครับน้องนุ่มนิ่ม กินให้เกลี้ยง กลับไปเราจะได้ล้างปิ่นโต โดยไม่เหลือเศษอาหารทิ้ง
ก็ได้ค่ะ แทบไม่รู้สึกว่ามีผักสีเขียวเลย
เห็นมา
เห็นมาบอกแล้ว
บอกแล้ว
คราวนี้หมดเกลี้ยงแน่นอน
เยี่ยม
เยี่ยม
ทีนี้ก็มากินน้ำส้มคั้นที่แหลมคมทำมากันเถอะ
ครับ มา มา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 วาดรูป วาดสร้างสรรค์วาดด้วยกันวาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระเอีย เอียเอียเอีย วาด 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 กลายเป็น
ผมเปีย เด็กนักเรียนผูกผมเปียอยู่ริมระเบียง
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจกับ นาเน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะต้องรับบทบาทเป็นนักสืบฝึกหัด ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำภารกิจกันครับ พี่มีขอให้เราทำความสะอาดมือกันก่อนครับด้วยเจลล้างมือ โอเค เพื่อความสะอาดนะครับ คราวนี้เราสองคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วตั้งใจนาเน่เชิญทำภารกิจได้เลยครับ ได้เวลาภารกิจนักสืบฝึกหัดแล้วล่ะครับ ตั้งใจกับนาเน่เข้ามาในห้องแล้วก็แบ่งกันเปิดรูปภาพนะครับ คู่แรกออกมายังไม่เหมือนกันครับ แต่คู่ที่สองนี่
เปิด
ได้มาแล้วหนึ่งรูปนะครับ
อันนี้แล้วอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่อันนี้กับอันนี้ โอเคเอาเก็บหินก่อน โอเคนี่กับอันนี้
เราก็จะได้รูปทั้งหมด 3 รูปนะครับกับ 6 รูปภาพจะมีพระ เพชร แล้วก็พยาบาลนะครับ
พอพาน
ใช่แล้วล่ะครับพอพานนั่นเอง
พอพาน เจอแล้ว
เมื่อได้พอพานมาแล้วก็ทะลุไปยังด่านต่อไปได้เลย ในด่านนี้นะครับตั้งใจและนาเน่จะต้องหยิบคำใบ้ขึ้นมาอ่านแหละครับนี่ช่วยกันหยิบคำใบ้อ้าวแกะคำใบ้ออกมาครับ
นี้
ในระหว่างนั้นก็จะมีลูกบอลหล่นลงมาเป็นอุปสรรคครับ คำใบ้ก็มีอยู่ว่า
ฉันคือของชิ้นเล็กๆมีรู หลายรูปร่าง หลายสีสัน เอาฉันมาร้อยรวมกัน เป เป็นสร้อยเป็นกำไล
ฉันคือของชิ้นเล็กๆมีรูหลายรูปร่างหลายสีสัน เอาฉันมาร้อยรวมกันเป็นสร้อยเป็นกำไล พี่มีว่าตอนเด็กๆพี่มีก็เคยเล่นไอ้เจ้าของสิ่งนี้อยู่นะครับมันก็คือ ลูกปัดนั่นเองครับ
อันนี้
นี่
แปะกระดาน
หาตัวอักษรนี่ไง
ลอลิง
คราวนี้ก็คลานออกมายังด่านสุดท้ายได้เลยละครับ
ต่อ
เมื่อมาถึงด่านนี้เราก็ต้องหากุญแจเมื่อเจอกล่องที่มีแม่กุญแจล็อกอยู่นั่นก็แปลว่าเราต้องไขรหัส แล้วเราจะถอดรหัสได้ยังไง อะ นั่นไงภายใต้กากเพชรมีโจทย์เลขคณิตอยู่3หลักพอดีกับเลขที่แม่กุญแจนักสืบทุกคนมาช่วยกันไขรหัสนี้กันครับ โจทย์เลขมาครับ
7 บวก 3 บวก 4เท่ากับ7 7 7
เลขที่จะไขรหัสมี3ตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อน3 บวก 4เป็น7
บวก 1
7 บวก 1เป็น8
8
8เดี๋ยวเขาหา8 8ก่อน8
8 ลบ 2 ลบ 3เท่ากับอะไร
8 ลบ 2 ลบ 3 8 ลบ 2 ลบ 7 6 6 ลบ 3 เหลือ3ตรง
10 ลบ
เดี๋ยวก่อนหยุด อันนี้3หา3ก่อน
มีอยู่10ลบออก5บวกอีก2
จริงๆโจทย์เลขก็ไม่ได้ง่ายสำหรับน้องๆนักสืบเลยนะครับแต่ว่าทั้งคู่ก็สามารถช่วยกันจนไขปริศนาได้แล้วครับ ตอนนี้ตั้งใจก็พยายามที่จะ หมุนเลขรหัสให้ถูกต้องแล้วก็เปิดแม่กุญแจออกมาครับ ได้แล้วครับ เจอกุญแจด้านในจริงๆด้วยคราวนี้ก็เอาไปไขที่ประตูตู้ปริศนาของเราเลยครับ
เขาเปิด
แกะไม่ได้
เดี๋ยวเขาเปิดให้ แสดงไม่ใช่
ที่กุญแจจะมีสัญลักษณ์ที่บอกอยู่นะครับว่าต้องไขประตูตู้บานไหน
สระยะถูกแล้ว
สามเหลี่ยมถูกแล้ว คือ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเราได้พอพานมาจากด่านแรกและได้ลอลิงมาจากด่านที่2แล้วก็ไขกุญแจเจอแผ่นปริศนาที่มีสระเอียนักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมพอเอีย พอลอเอียยอเพลียนพอลอเอีย
พอลอเอียเพลีย
เชิญเลยครับ ในที่สุดเราก็ได้คำปริศนามานั่นก็คือคำว่า
เพลีย
เพลีย เพลียก็คือรู้สึกอ่อนแรงรู้สึกเหนื่อยอะไรแบบนี้นะครับ และเฉลยคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า เพลียถูกต้องครับ ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้วมาพร้อมด้วยกีตาร์
กับพี่ๆวันนี้ พี่แนนก็มาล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 า พี่เบนก็มาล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 า
พี่หุยก็
มาร้องเพลงด้วยกัน
คนเก่ง
ในวันนี้คือ
หมวยเล็กค่ะ หมวยเล็ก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 
คนที่สอง
นิชาค่ะ นิชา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 
คนที่สาม
ฮันครับ
ฮัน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  แล้วคนสุดท้าย
นะโมค่ะ
นะโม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 
เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระในวันนี้คือ
สระเอีย
แล้วสระเอียมากับคำว่า เอีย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 
เรียน
เรียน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 
เรียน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 
เอีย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 
เขียน
เขียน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 
เขียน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  เขียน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 
เอีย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 
เทียน
เทียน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  เอีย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 
เยี่ยม
เยี่ยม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 
เยี่ยม
แล้วมาร้องเพลงด้วยกันใหม่ Bye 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 ครับบ๊ายบาย